สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดี แอดมินทุกๆช่อง สวัสดี พี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคยินดีต้อนรับสู่ช่อง ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ เจ็ด เดือน สิบ หกห้า สุดโค้งสุดท้ายนะคะ บนล่างไปกลับเนาะพี่หลิวก็ให้ยังให้เด่น สาม กับ ห้า เลขตารางนะคะ ผลนะคะ ผลที่ออกนะคะ หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สาม สอง ห้า สาม สอง บน หก ห้า ล่างนะคะ หก ห้า ล่างเนาะ เลขพี่หลิวก็ สาม สอง สาม สอง บนเนาะ แล้วก็ หก ห้า นะคะ วิ่งสายวิ่งสายรูดเข้าทั้ง สาม และ ห้า นะคะ ห้า มาทั้งหลักร้อยนะคะ แล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ หลักร้อยบนนะคะ นะคะ ห้า หก หก ห้า นะคะ ห้า หก หก ห้า เนาะ พี่หลิวก็บอกบนบนล่างไปกลับเนาะ จ้ะ ก็ปังนะคะ เข้านะคะ นะคะ เขายู่เขายู่พี่น้องจ้านะคะ นะคะ เราไปรับชมก็ เป็นงวดที่ปังต่อเนื่องอยู่นะคะ ยังเดินดีอยู่เนาะนะคะ ไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเข้ามารับชมคลิปแนวทางลาวพัฒนานะคะ สุดโค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะสุดโค้งสุดท้าย วันที่ สิบ เดือน สิบ วันจันทร์นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ หกห้า สิบ เดือน สิบ หกห้า นะคะ โค้งสุดท้าย กองวันนี้ก็เด่นให้ เก้า ศูนย์ รอง ห้า นะคะ เลขตารางนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ พี่น้อง เราก็ส่งกำลังใจให้แอดเนเดอร์นะ ส่ง กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เราไปรับชมจับคู่กันเลยนะคะ จับคู่นะจ๊ะ จับคู่ก็มีศูนย์เก้านะคะ แปดเจ็ด เจ็ดหก เก้าเก้านะเด่นให้ เจาะตัวเจาะก็ศูนย์เก้า เก้าเก้านะคะ สูตรของพี่หลิวก็น่าจะชนเก้าชนศูนย์เนาะเนาะงวดนี้เนาะจะ รองห้าอยู่นะคะ รองห้านะคะ รองห้า ชอบศูนย์ศูนย์ด้วยพี่น้องจ้ะนะคะ ศูนย์ศูนย์ จะมาบอศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะมี เจ็ดเก้านะคะเก้าหก ห้าสี่ห้าเก้าเด่นเน้นให้เจ็ดเก้า หกเก้าห้าเก้านะคะแล้วเก้าเก้าศูนย์เก้า นะ มาเก้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า แล้วมีเลขสามตัวมาฝากนะคะหลายตัวแต่เลขสามตัว พาดพี่หลิวเอาเก้าลอยมาพี่น้อง มันออกจากเทือบ่ละเก้าลอยเนาะจ้ะ ห้าหกศูนย์เจ็ดเก้าเก้าศูนย์เก้าห้านะคะเพียงแต่เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทาง ให้ คุณผู้ชมดูเพื่อเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นนะคะ นะคะไปเร็วกับเป็นแนวทางเนาะจ้ะ มีเข้ามีหลุดนะคะตอนนี้ก็เดินดีอยู่นะคะก็หวังว่าวันนี้ก็จะเดินต่อนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะสวัสดีค่ะ